สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ การกระทำเช่นนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาในอดีตตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องยากเหลือเกินขณะที่เขาบังคับร่างกายของเขาทีละนิดบาดแผลขนาดใหญ่บนหน้าอกของเขายังคงอยู่ตอนนี้มีชั้นของเลือดอยู่บนผิวของมัน หมออยู่เฮายิ้มและพูดว่าข้าจะเป็นตัวแทนของสำนักถังในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้ผู้อาวุโสซวนหอบและพูดอย่างโกรธเคืองว่าเจ้าเด็กบ้าเขาถอนหายใจและหันหลังกลับ ผู้อาวุโสจวงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าพักผ่อนให้สบายนะหากเจ้าต้องการเข้าร่วมการแข่งขันเจ้าต้องฟื้นฟูให้มากอย่าลืมนวดขาของเจ้าทุกวันแม้ว่าพวกมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้แต่เจ้าต้องทำให้พลังงานต้นกำเนิดในตัวของพวกมันเคลื่อนที่สิ่งนี้จะทำให้ร่างกายของเจ้าอ่อนนุ่มโชคดีที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งขั้นสูงไม่ใช่ธาตุไฟขั้นสูงถ้าไม่อย่างนั้นทางเดินของเจ้าคงหายไปนานแล้วธาตุน้ำแข็งขั้นสูงมีคุณสมบัติในการถนอมอาหารการประมาณการแบบอนุรักษ์นิยมระบุว่าขาของเจ้าจะดีขึ้นในครึ่งปีถัดไป ครึ่งปีหลังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำไว้ว่าเจ้าไม่สามารถปล่อยให้มันนานไปมากกว่าหนึ่งปีถ้าไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาใหญ่เข้าใจไหม ตกลงหัวอยู่เฮ้าตอบด้วยความเคารพ ผู้อาวุโสจวงเตือนเขาอีกสองสามครั้งก่อนที่เขาจะจากไป การรักษานี้ทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจมากมายสำหรับกรณีพิเศษเช่นหัวอยู่เฮ้าเขาต้องบันทึกอย่างรวดเร็วเพื่อที่เขาจะได้วางแผนการรักษาที่ดีขึ้นในอนาคตในขณะที่สามแขนขาของหัวอยู่เฮ้าไม่สามารถขยับได้การรักษานี้ยังคงกล่าวได้ว่าสมบูรณ์แบบอย่างน้อยที่สุดชีวิตของหัวอยู่เฮ้าก็ไม่ตกอยู่ในอันตรายอีกต่อไป ขณะที่เธอส่งผู้อาวุโสจวนออกไปหวังตงเอ๋อถามอย่างระมัดระวังว่ามีอะไรที่เธอต้องจดบันทึกไว้ขณะดูแลเขาหรือไม่จากนั้นเธอก็กลับไปที่ห้องทันทีที่เธอเข้าไปเธออดไม่ได้ที่จะพุ่งไปที่ด้านข้างของเตียงและกระโดดเข้าไปในอ้อมกอดของเขา หัวอยู่เฮาใช้มือเดียวที่ขยับได้ซึ่งยังคงสั่นอยู่เพื่อจับเอวที่เพรียวบางของเธอ คนโง่เจ้าไม่เห็นหรือว่าตอนนี้ข้าดีขึ้นแล้วเจ้าควรจะมีความสุขอย่าร้องไห้ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการดูแลอย่างพิถีพิถันของเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าดูผอมลงเป็นถุงใส่กระดูกเจ้าจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจึงจะสามารถดูแลข้าได้ ตกลงตกลงหวังตงเอ๋อตกลงไม่หยุดอย่างไรก็ตามน้ำตาของเธอไหลอาบแก้มตงเอ๋อข้าขออธิบายบางอย่างเกี่ยวกับชิวเอ๋อให้เจ้าฟังได้ไหมหัวอยู่เฮาถามเขารู้สึกว่าควรจะบอกตงเอ๋อบางอย่างตัวอย่างเช่นความจริงที่ว่าพวกเขาสามารถหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาได้ สิ่งนี้จะป้องกันความเข้าใจผิดในอนาคตไม่ให้เกิดขึ้นหวังตงเอ๋อส่ายหัวอย่างแรงจากอ้อมกอดของเขาเธอลุกขึ้นนั่งห่างจากเขาเพียงนิ้วเดียวเธอพูดทั้งน้ำตาว่าอยู่เฮาข้าไม่ต้องการฟังคำอธิบายใดๆหลังจากวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะเชื่อใจเจ้าอย่างเต็มที่เจ้าได้พิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นคนที่รักข้ามากกว่าใครในโลกนี้ หัวโยเฮาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะพูดแบบนั้นจะทำให้พ่อแม่เสียใจนะ หวังตงเอ๋อกล่าวว่ามันต่างกันความรักของพ่อแม่อย่าเปรียบเทียบกับวิธีที่เจ้าปฏิบัติต่อข้าได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากหลายปีผ่านไปพวกเขาไม่เคยมาเยี่ยมข้าเลยสักครั้ง หัวยูเฮาเปลี่ยนหัวข้ออย่างรวดเร็วในขณะที่เขาพูดเอาละอย่าร้องไห้ช่วยข้านอนลงเพื่อพักผ่อนการรักษาทั้งหมดเป็นการทดสอบความประสงค์ของเขาหากเป็นคนอื่นพวกเขาคงจะคลั่งด้วยความเจ็บปวด อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาอดทนกับมันทั้งหมดถึงกระนั้นเขาถูกระบายออกจากการทดสอบทั้งหมด ตกลงหวังตงเอ๋อช่วยให้เขานอนลงจากวันนั้นเป็นต้นมาการฟื้นตัวของหัวยูเฮาเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยความช่วยเหลือของหวังตงเอ๋อเขาใช้เวลาอีกสามวันในการเปิดทางเดินที่ถูกปิดกั้นทั้งหมดในร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็เริ่มฟื้นฟูการทำงานของร่างกายเมื่อเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์อีกห้าคนรู้ว่าเขาสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้พวกเขาก็ดีใจมากเมื่อหัวยูเฮาและหวังตงเอ๋อกลับมาพวกเขาคือเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์อย่างแท้จริง ผู้อาวุโสซวนได้ส่งมอบเก้าอี้รถเข็นไม้ที่ทำจากต้นไม้ทองคำทั้งหมดไปยังหัวยูเฮาในขณะที่ผู้อาวุโสซวนยังคงมีใบหน้าที่ไม่พึงประสงค์บนใบหน้าของเขาและเขาไม่มีท่าทีให้อภัยหัวยูเฮาแต่หัวยูเฮาก็ยังรู้สึกถึงความห่วงใยที่ผู้อาวุโสซวนมีต่อเขาการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงใกล้เข้ามา หน้าห้องประชุมของสำนักถังนำโดยเปยเปยสมาชิกคนอื่นๆของเจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์มาถึงห้องประชุมนอกเหนือจากเจ็ดคนแล้วส่วนจือเหวินซึ่งปัจจุบันเป็นรองเจ้าสำนักและดูแลการวิจัยเครื่องมือวิญญาณมู่สวนและนาน่าซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ก็อยู่ที่นั่นด้วยรวมถึงจีเจียเฉินจิงจือหยานและศิษย์ระดับสูงของสำนักถัง การเข้ามาของสวนจือเหวินทำให้สำนักถังพัฒนาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสำนักได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ ทุกสัปดาห์นักเรียนคณะวิศวกรรมวิญญาณของโรงเรียนซือไหลเคอร์มีบทเรียนสามวันกับสำนักถังในสำนักถังพวกเขาถูกสอนโดยซวนจือเหวินโรงผลิตใต้ดินของสำนักถังได้เริ่มก่อสร้างแล้วมันใหญ่โตและจำลองมาจากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของสำนักถังหมายความว่าสิ่งอำนวยความสะดวกจำนวนมากไม่สามารถรองรับได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากมีขนาดเล็กส่วนจือเหวินเสนอแนวคิดและเจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์ได้พูดคุยกันก่อนที่พวกเขาจะตกลงที่จะสร้างโรงผลิตเครื่องมือวิญญาณใต้ดินขนาดใหญ่ ในขณะที่คณะวิศวกรรมวิญญาณของโรงเรียนซือไลเคอร์กำลังขยายตัวความสำคัญของพวกเขาก็ยังคงสอนอยู่ดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะเก็บทุกอย่างเป็นความลับได้เครื่องมือวิญญาณระดับสูงบางอย่างไม่สามารถผลิตได้ที่นั่นโรงเรียนซือไลเคอร์ตัดสินใจช่วยสำนักถังสร้างโรงผลิตลับหลังการสนทนาในศาลาเทพสมุทรท้ายที่สุดสำนักถังก็ตั้งอยู่ในเมืองซือไลเคอร์เช่นเดียวกับโรงผลิตความสำคัญต่อการพัฒนาในอนาคตของสถาบันการศึกษาไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากการพูดคุยกัน สองสาม รอบโรงเรียนซือไลเคอร์ตัดสินใจที่จะอุทิศเงินกำลังคนและการขนส่งเพื่อทำให้โรงผลิตใต้ดินสร้างเสร็จในเวลาเดียวกันโรงเรียนซือไลเคอร์ก็ซื้อหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสำนักถังนี่หมายความว่าไม่ว่าสำนักถังจะทำกำไรในอนาคตได้เท่าไหร่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรจะไปอยู่ที่โรงเรียนซือไลเคอร์อย่างไรก็ตามสิทธิ์ในการเลือกยังคงอยู่กับพวกเขาแน่นอนว่าในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของสำนักถังโรงเรียนซือไลเคอร์จะส่งคนมารับฟังเมื่อใดก็ตามที่สำนักถังตัดสินใจครั้งสำคัญ ในเวลาเดียวกันใครบางคนจากสำนักถังก็จะเข้าร่วมการประชุมที่จัดขึ้นภายในศาลาเทพสมุทร ในขั้นต้นเปยๆวางแผนที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อให้หัวยูเฮากลับมาทำงานที่ศาลาเทพสมุทรอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาพูดเป็นนายอย่างแรงกล้าต่อเปยๆว่าเขาไม่เห็นด้วยกับแผนนี้เหตุผลในการปฏิเสธของเขานั้นง่ายมากเขามั่นใจว่าเขาจะได้รับตำแหน่งในศาลาเทพสมุทรกลับคืนมาได้ด้วยบุญวาสนาของเขาเองสำหรับสำนักถังนี่หมายความว่าพวกเขาจะมีตัวแทนสองคนที่โต๊ะประชุมนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีกว่าเหรอ ในที่สุดเป่ยเป่ยก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประชุมในศาลาเทพสมุทร สำนักถังและโรงเรียนซือไหลเคอร์เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเช่นนั้นโรงผลิตใต้ดินนั้นใหญ่โตในขั้นต้นการก่อสร้างศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อใช้เวลาเกือบสิบปีกว่าจะแล้วเสร็จถ้าโรงผลิตใต้ดินของสำนักถังใช้เวลาสิบปีมันก็คงนานเกินไป ในเวลานี้พลังของโรงเรียนซือไหลเคอร์ถูกเปิดเผยแม้แต่ซวนจือเหวินก็ตกตะลึงโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ส่งคนเพิ่มอีกยี่สิบคนเพื่อช่วยในการก่อสร้างเมื่อรวมกลุ่มนี้เข้าด้วยกันซวนจือเหวินก็ตกตะลึงในวันที่เขาพบพวกเขาตอนนั้นเองที่เขาค้นพบความแตกต่างระหว่างวิศวกรวิญญาณและวิญญาจารย์ ยี่สิบคนที่ถูกส่งมาโดยโรงเรียนซือไหลเคอร์นำโดยผู้อาวุโสซวนพวกเขาทั้งหมดเป็นวิญญาจารย์ประเภทธาตุดินต่อจากนั้นผู้อาวุโสซวนได้แสดงให้ซวนจือเหวินเห็นถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเทพเจ้าเต่าวัวกระทิงในเวลาเดียวกันถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่ถูกขุดโดยผู้อาวุโสซวนโดยใช้พลังอันน่าประทับใจของเขานอกจากนี้เขาไม่ได้ขุดเอาดินย้ายไปที่อื่นดินทั้งหมดถูกบีบอัดเข้าไปในผนังของหลุมด้วยพลังวิญญาณของเขาทำให้ถ้ำมีความแข็งแรงมากและมีกำแพงที่แข็งแรงมากต้องรู้ว่าขั้นตอนการขุดถ้ำนั้นยากยิ่งนักเมื่อแรกในการสร้างศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อผู้สร้างไม่เพียงแต่ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ใต้ดินเท่านั้นแต่ผู้สร้างของอาคารล้วนเป็นปุถุชนคนธรรมดาทั้งหมดและพวกเขาไม่รีบเร่งสำหรับเวลาดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาเกือบครึ่งปีในการขุดมันจากนั้นพวกเขาก็ยังต้องเสริมกำลังกำแพงของมันซึ่งใช้เวลาเกือบหนึ่งปีถ้าว่าผู้อาวุโสซวนใช้เวลาเพียงวันเดียวในการทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเขาเองเมื่อเสร็จแล้วผู้อาวุโสซวนได้มอบหมายให้คนอื่นที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทธาตุดินให้ช่วยซวนจือเหวินดูแลขณะที่เขาออกไปดื่มเหล้ามากขึ้นในบรรดาวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุดินสามคนเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์หกคนเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์และที่เหลือทั้งหมดอย่างน้อยก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณบางคนเป็นอาจารย์และบางคนก็เป็นนักเรียนของร้านด้านในระหว่างพวกเขาพวกเขาต้องการเพียงยี่สิบวันก่อนที่โรงผลิตใต้ดินของสำนักถังจะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งรวมถึงการระบายอากาศน้ำประปาและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆตอนนี้พวกเขาต้องจัดเตรียมกับการติดตั้งตะเกียงวิญญาณเท่านั้น สิ่งที่ตามมานั้นยากกว่ามากสิ่งสำคัญคือการสร้างเครื่องมือวิญญาณประเภทต่างๆนี่เป็นงานวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเมื่อโครงสร้างเสร็จสมบูรณ์สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือการผลิตเครื่องมือวิญญาณต่างๆและโรงผลิตใต้ดินก็สามารถเริ่มดำเนินการได้เครื่องมือวิญญาณประเภทเสริมทั้งหมดของสำนักถังถูกย้ายไปใต้ดินเมื่อซวนจือเหวินกำลังจะดึงการออกแบบเครื่องมือวิญญาณต่างๆจากความทรงจำหัวอยู่เฮาซึ่งร่างกายฟื้นตัวได้มาหาเขาพร้อมกับนำกองกระดาษกองโตมาให้เขา ในขณะที่ซวนจือเหวินเป็นนักวิจัยอันดับต้นๆของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อไม่มีทางที่เขาจะรู้รายละเอียดการสร้างเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดได้ท้ายที่สุดทุกเครื่องมือวิญญาณต้องการการวิจัยและการทดลองอย่างมากก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนเดิมของเขาเขาต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า ปีในการวิจัยและพัฒนาเครื่องมือวิญญาณประเภทเสริมเหล่านี้ให้สำเร็จนี่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เขาจำไดอะแกรมมากกว่าหนึ่งในสามของเครื่องมือวิญญาณประเภทเสริมเหล่านี้ อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากเมื่อเขาเห็นไดอะแกรมที่ละเอียดมากของเครื่องมือวิญญาณประเภทเสริมวิศวกรวิญญาณระดับแปดที่ฉลาดสุดยอดคนนี้มองไปที่หัวยูเฮาด้วยปากที่เปิดกว้างหลังจากไม่เชื่ออยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าตอนนี้ข้ารู้สิ่งที่เจ้าเรียนรู้ระหว่างการแลกเปลี่ยนของเจ้าแล้วด้วยความช่วยเหลือจากทุกมุมซวนจือเหวินสาบานว่าภายในปีเดียวเขาจะสร้างโรงผลิตใต้ดินและเคลื่อนย้ายมันได้ในเวลาสามปีมันจะไปถึงระดับของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อแน่นอนว่าสิ่งนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เขามีทรัพยากรเพียงพอ หัวอยู่เฮานำโลหะมีค่าทั้งหมดที่เขาได้รับมาให้กับซวนจือเหวินในเวลาเดียวกันความร่ำรวยมหาศาลของเมืองซือไหลเคอร์ก็มีผลบังคับใช้ธุรกิจไม่กี่แห่งที่ควบคุมโดยโรงเรียนซือไหลเคอร์ในเมืองซือไหลเคอร์ได้ทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้กับโรงผลิตใต้ดินมีการซื้อโลหะมีค่าจำนวนมากจากแต่ละมุมของทวีปเป็นผลให้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าราคาของโลหะมีค่าในทวีปจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทั้งหมดนี้เป็นความคิดที่เกี่ยวกับเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์เพราะอีกไม่นานพวกเขาจะไปทำการแข่งขันการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมก่อนไปทำการแข่งขันเปยเปยกล่าวว่าอาจารย์ซวนเราจะฝากโรงผลิตใต้ดินไว้ให้ท่านตกลงซวนจือเหวินตอบศีรษะของเขาก้มลงและไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่หัวอยู่เฮาที่นั่งอยู่ข้างๆเขาสามารถเห็นดวงตาของอาจารย์ซวนเป็นสีแดงเพลิงและแดงก่ำเล็กน้อยศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อใหม่จะถูกสร้างขึ้นใหม่โดยมีเขาเป็นผู้นำในขั้นต้นเมื่อความคิดนี้ถูกเสนอครั้งแรกซวนจือเหวินรู้สึกตื่นเต้นมากจนแทบจะกระโจนขึ้นไปในอากาศสำหรับวิศวกรวิญญาณอะไรสำคัญไปกว่าการทำเครื่องมือวิญญาณสำหรับโอกาสนี้เขาสัญญาว่าจะบรรยายสัปดาห์ละครั้งที่โรงเรียนซือไดเคอร์ในเวลานี้เขาอาจจะกำลังคิดหาวิธีสร้างไดอาแกรมใหม่สำหรับเครื่องมือวิญญาณ เปยเปยกล่าวว่าเราจะไปพรุ่งนี้พวกเราทั้งเจ็ดจะไปพร้อมกับนาน่าดังนั้นพวกเราแปดคนจะออกเดินทางพี่จีพี่มู่พี่จือหยานได้โปรดปกป้องสำนักถังด้วยปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อชุดใหม่จะถูกติดตั้งในเมืองซือไดเคอร์นอกจากปืนใหญ่ที่อยู่กับที่แล้วเราจะหยุดผลิตเครื่องมือวิญญาณประเภทอื่นๆเพื่อที่เราจะได้สามารถสร้างโรงผลิตได้ดังนั้นข้าเชื่อใจทุกคนที่นี่สามารถจัดการสำนักได้ในกรณีที่เราไม่อยู่ ช้าก่อนเมื่อเป่ยเป่ยพูดจบก็มีฝ่ายค้านผู้พูดคือจิงจือหยานพี่จือหยานท่านมีปัญหาอะไรไหมเป่ยเป่ยถามจิงจือหยานมองไปที่จีเจียเฉินซึ่งอยู่ข้างเคียงเธอและพูดว่าพวกเราต้องการที่จะไปทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยเป่ยเป่ยตกตะลึงในขณะที่เขาพูดว่าอย่างไรก็ตามท่านอายุเกินที่กำหนดไม่ใช่หรือทั้งจิงจือหยานและจีเจียเฉินมีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นอายุที่มากเกินจำกัดของการแข่งขันจิงจือหยานถอนหายใจและพูดว่าแล้วไงจะมีวิญญาจารย์มากมายมารวมตัวกันที่นั่นนอกจากนี้เรายังคุ้นเคยกับเมืองรุ่งเรืองถ้าเราไปเราสามารถช่วยพวกเจ้าได้บางอย่างและแม้กระทั่งปกป้องพวกเจ้า หัวอยู่ห้าวหัวเราะปกป้องเรางั้นเหรอข้าคิดว่าพวกท่านสองคนไปที่นั่นเพื่อสร้างปัญหา เขารู้จักพวกเขาดีเกินไปถ้าพวกเขาไปที่เมืองรุ่งเรืองพวกเขาจะมองหาคนที่สามารถต่อสู้เพื่อพัฒนาตนเองได้ ใบหน้าของจิงจือหยานเปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอพูดว่าแล้วไงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะไม่พลาดนอกจากนี้มองดูตัวเองเจ้าต้องการคนเข็นรถเข็นไม่ใช่หรือใช่ข้าจะเข็นรถเข็นให้เขาเองจีเจียเฉินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาดวงตาของเขาเผยให้เห็นความมุ่งมั่นของเขาต่อทุกคน ทั้งสองคนทำให้เป่ยๆมีปัญหามากมายเนื่องจากพวกเขาได้เข้าร่วมกับสำนักถังจึงไม่มีช่วงเวลาใดที่พวกเขาไม่ได้ใช้งานบางครั้งพวกเขาจะมองหาความท้าทายและในบางครั้งพวกเขาก็จะพยายามประนีประนอมทุกคนสามารถซ่อนตัวจากพวกเขาโดยเฉพาะจีเจียเฉินเมื่อรัศมีดาบของเขามีพลังมากขึ้นแม้แต่เป่ยเป่ยและซูชานชิก็พบว่ามันยากที่จะเอาชนะเขาได้ หัวอยู่เฮาไม่กลัวทั้งสองคนอีกต่อไปด้วยสภาพปัจจุบันของเขาจีเจียเฉินและจิงจือหยานจะไม่ต่อสู้กับเขา หัวอยู่เฮามองไปที่เป่ยเป่ยซึ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าเอาละเจ้าสองคนสามารถติดตามเราได้อย่างไรก็ตามข้าต้องพูดให้ชัดเจนพวกเจ้าสองคนไม่สามารถใช้เวลาทั้งหมดเพื่อค้นหาคู่ต่อสู้ได้ ข้าหวังว่าพวกเจ้าทั้งสองคนจะสามารถแบกรับความรับผิดชอบในการดูแลอยู่เฮาได้ตอนนี้ร่างกายของเขากำลังเผชิญกับข้อจำกัดที่รุนแรงดังนั้นข้าต้องการให้พวกเจ้าสองคนดูแลเขา จีเจียเฉินและจิงจือหยานพยักหน้า เป่ยเป่ยคิดผ่านในช่วงเวลาสั้นๆถ้าทั้งสองคนอยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครให้ฝึกซ้อมด้วยพวกเขาอาจจะวิ่งไปที่โรงเรียนและก่อให้เกิดปัญหาพวกเขาจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาหากพวกเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะนำพวกเขาไปด้วย คราวนี้ไม่มีอาจารย์มากับพวกเขาพวกเขาจะทำเช่นนี้ด้วยตัวเองโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่สามารถส่งวิทยาจารย์อันทรงพลังไปกับพวกเขาได้และทำได้เพียงให้อาจารย์ที่ดูแลทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ปกป้องพวกเขาอย่างสุขุมด้วยจีเจียเฉินและจิงจือหยานความแข็งแกร่งของทีมเพิ่มขึ้นตราบใดที่พวกเขาไม่ได้พบกับราชทินานามพรหมยุทธ์พวกเขาน่าจะปลอดภัยณที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ศาลาเทพสมุทรลานด้านใน มีเสียงระเบิดดังขึ้นแสงที่ทองส่องผ่านราวกับมังกรที่พลิกตัวไปมากลางอากาศมันระเบิดใต้หัวบินกระเด็นไป หวังชิวเอ๋อหยิบหอกมังกรทองของเธอออกมาและจ้องเขม็งไปที่เขาขณะที่เธอกล่าวว่าด้วยสภาพปัจจุบันของเจ้าเจ้าต้องการที่จะเอาชนะหัวยูเฮางั้นเหรอแม้เพียงมือเดียวเขาก็สามารถจัดการเจ้าได้ ใต้หัวบินกัดฟันและปีนขึ้นมาจากพื้นดินไม่มีความโกรธในสายตาของเขามีเพียงความมุ่งมั่นที่บริสุทธิ์เขาคำรามพูดว่าอีกครั้งขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณยุทธของเขาอีกครั้งในขณะที่เขารีบไปหาหวังชิวเอ๋อ ไม่ใช่แค่เขาที่อยู่ด้วยนอกจากนิ่งเทียนแล้วสมาชิกในทีมคนอื่นๆของทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ซึ่งรวมถึงอูเฟิงเฉียฮุนเย่โจชือเฉินชาวจินชวนหลานซูซูหลานโลลัวและจูรูล้วนได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่หวังชิวเอ๋อกลับมาแล้วโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็เริ่มดำเนินการฝึกซ้อมพิเศษสำหรับกลุ่มนี้เนื่องจากพวกเขาไม่มีอาจารย์ผู้ฝึกสอนหวังชิวเอ๋อจึงกลายเป็นผู้ฝึกสอนปีศาจในช่วง สองสาม วันแรกวิธีการของเธอนั้นเรียบง่ายและรุนแรงพวกเขาต้องต่อสู้แบบตัวต่อตัวจากนั้นจึงแข่งขันแบบทีมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ